ฮะ
เอา
นั่นตัวอะไรอ่ะ
เธอ นี่ ของขวัญวันเกิดของเธอ
เจ้าหมาน้อยน่าอร่อยจัง
ไม่ใช่ของกินนะมันกินไม่ได้ หนีเร็วลูกหนีเร็ว
เธอจะอุ้มมันไปไหนอ่ะ
ไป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 
รอฉันก่อน
ไปเร็วน้องฮะไปเร็ว ในที่สุดเธอก็เข้าวัดได้แล้วสินะเพราะเธอบำเพ็ญศีลภาวนาเป็นผีดีแล้วยังไงล่ะ
หมอนั่นมาคบกับกระสืออย่างนั้นเหรอ ฉันไม่นึกมาก่อนเลย
ฮะ
ไอ้หนุ่มคนนั้นนินทาเรานี่นา
ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก เขาก็แค่คงตกใจน่ะ ที่คนปกติคบกับกระสือน่ะ
ฉันต้องไปบอกชาวบ้านแล้วแหละว่าไอ้หมอนี่มาคบกับกระสือไปดีกว่า
แฟนเป็นคนตอนเลี้ยงหมา มาลูกมา นี่แหละเป็นของขวัญให้กับนกยูง
อืม อะไรเธอเสียงดังจังเลยอ่ะ
เอา มาแล้วเลยนี่
ฮะน้องหมา
สุนัขของเรายังไงล่ะมาเล่นมาน่ารักไหม
<laughs> ต่อไปนี้อยู่กับแม่นะลูก
น่ารักไหม
น่ารัก
แฟนเป็นกระสือตอนเลี้ยงหมา นี่แหละที่จะเอาเป็นของขวัญให้อีบุญน้องหมายังไงล่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเห่าอย่าเพิ่งเห่า
ฮะ
เอา
นั่นตัวอะไรอ่ะ
เธอ นี่ ของขวัญวันเกิดของเธอ
เธอคิดจะเลี้ยงหมาจริงๆเหรอ เจ้าหมาน้อยน่าอร่อยจัง
ไม่ใช่ของกินนะมันกินไม่ได้ หนีเร็วลูกหนีเร็ว
เธอจะอุ้มมันไปไหนอ่ะ
ไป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 
รอฉันก่อน
ไปเร็วน้องฮะไปเร็ว
เจ้าหมา
แฟนเป็นคนตอนออกเดท
วัดนี้ร่มรื่นจัง
ใช่แล้วอยู่ใกล้บ้านด้วย รู้แบบนี้มาเที่ยวตั้งนานแล้วนะ
อ่ะเธอถ่ายรูปให้ฉันสวยๆหน่อยสิ
มาได้เลยมาวัดทั้งทีเราต้องถ่ายรูปไว้สินะ นี่
君の虜になってしまえばきっと。
นี่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ไหนไหนไหนขอดูรูปหน่อยสิ
นี่เป็นไงสวยไหม
หุยสวยจังเลยเธอ สวยมากเลย
ป่ะค่ำแล้วงั้นเรากลับกันเถอะป่ะ
ปะ
แฟนเป็นกระสือตอนออกเดท
ฮะ ได้ทำบุญแล้วสบายใจไหมที่รัก
ในที่สุดเธอก็เข้าวัดได้แล้วสินะเพราะเธอบำเพ็ญศีลภาวนาเป็นผีดีแล้วยังไงล่ะ
หมอนั่นมาคบกับกระสืออย่างนั้นเหรอ ฉันไม่นึกมาก่อนเลย
ฮะ
ไอ้หนุ่มคนนั้นนินทาเรานี่นะ
ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก เขาแค่คงตกใจน่ะ ที่คนปกติคบกับกระสือน่ะ
ฉันต้องไปบอกชาวบ้านแล้วแหละว่าไอ้หมอนี่มาคบกับกระสือไปดีกว่า
ไปกลับกันเถอะ
ขอบใจนะที่รัก
แฟนเป็นคนไปทำงานสาย
กี่โมงแล้วเนี่ย8 โมงแล้ว สายแล้วนี่นา เฮ้ย ทำยังไงดี รถก็ติดด้วย รีบแต่งตัวรีบอาบน้ำดีกว่า
ฉันบอกคุณแล้วไงว่าอย่าตื่นสาย
ผมขอโทษ
บอกให้ตั้งนาฬิกาปลุกก็ไม่ตั้ง เหลวไหลไม่ไปทำงาน
เฮ้ยอาบน้ำเพิ่งเสร็จ สายแล้วสายแล้วเจ้านายด่าแน่เลย เสื้อไม่ต้องรีดหรอกไปเลย สายแล้ว ไม่ทันแล้วเนี่ย โดนหักเงินเดือนแน่เลยไปเลยแล้วกัน สายแล้วสายแล้วไปทางไหนดีถึงจะรถไม่ติดเนี่ย
แฟนเป็นกระสือไปทำงานสาย
กี่โมงแล้วเนี่ย อ้าว8 โมง สายแล้วนี่ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเรามีกระสืออีบุญยังไงล่ะ <laughs> อีบุญ กระสืออีบุญฉันจะไปทำงานแล้ว
มา
ไปกันเลย
ฉันจะไปส่ง